กับ สวัสดีครับ ผม เกวน แมนยูนะ อยากถามเพื่อนๆว่า คืนนี้สกอร์จะออกมาพันปรือรูปเกมจะออกแบบไหน ส่วนตัวผม นะ ผมว่านะ แมนยูเล่นดีว่างนี้ แมนยูเล่นดี ลิเวอร์พูล ส่งไม่ค่อยดี แต่ได้รูปเกมเนี่ยผมว่าเล่นในบ้าน แมนยูน่าได้คืนนี้ ผมว่านะ แน่นอนเลย ผมควันตรงเลยนะ อย่างน้อยแมนยูยิง2 เม็ด 2 เม็ดอย่างต่ำ ลิเวอร์พูลยิงไหม ก็ไม่แน่ใจ แต่เปิ้นๆคิดว่าปือ เปิ้นๆคิดว่าแมนยูนา ผมว่านาแน่ ลิเวอร์พูลเป็นใคร ลิเวอร์พูลเป็นใคร โอ้โห ซอด ของเราซอด ช่วงนี้เก็บเกม กับ ปอกบา แต่รูนี่ไม่แน่นะรูนี่อาจจะทำสถิติคืนนี้ก็ได้เพราะเป็นรูนี่เป็นอะไรที่ว่ามหัศจรรย์ตั้งแต่ตอนนี้เล่นแมนยูนัดแรกแล้ว แต่ผมเชื่อนะลึกๆผมเชื่อว่าคืนนี้ รูนี่ต้องทำได้ รูนี่จะทำ ไม่ว่าลงตัวจริงหรือว่าอาจจะตัวสำรอง แต่ส่วนตัวผมว่ารูนี่คืนนี้ต้องทำได้แน่นอน นี่ วันอาทิตย์ เตียงพอดีนะเนี่ย ตอนอัดวิดีโอเตียงพอดี รออีกแป๊บนะแฟนๆอดใจไม่นาน เพราะว่าเพื่อนๆ คิดว่าสกอร์คืนนี้ จะออกมาปันปลือ เอาเป็นกลางนะไม่ได้ว่าก้าวกลางกลางไกล ไม่ได้ก้าวกลางไกลนะ ไม่ได้ก้าวกลางไกล ไม่ได้ก้าวกลางไกล ผมว่า นะ อย่างน้อยสอง ลิเวอร์พูลยิงได้หรือไม่ได้ ส่วนตัว บอกได้เลยว่า ไม่ได้ ซอด เอาเป็นการเป็นงานคือสรุปว่าคืนนี้แมนยูนาแน่นอน ฟันตรง จากแฟนปี 96กับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บายบายแมนยูนาแน่เฮ้ยเฮ้ย